สวัสดีค่ะ SP Family พรพรคลิปวิดีโอนี้มาทำทอดมันเป็นทอดมันฟักทองนะคะ นี่ค่ะ ทำสองแบบเลยค่ะ นี่ ก็มาเริ่มกันที่ฟักทองนะคะ แบบแรกก็หั่นฟักทองเป็นชิ้นก่อนค่ะ ได้แบบนี้เพื่อที่จะเอาไปต้มค่ะ พักไว้ก่อน มาทำอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ขูดเป็นเส้น นี่ค่ะ ขูดแบบเส้นมะละกอเลยค่ะ ขูดเสร็จแล้วได้ประมาณนี้ พักไว้ก่อนนะคะ มาทำแครอทค่ะ แครอทก็ปอกเปลือก แล้วก็ทำเป็นแผ่นๆ เพื่อที่จะหั่นเป็นเส้นๆ แล้วก็ เอามาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ผักใส่ถ้วยไว้ ส่วนที่เหลือก็เอาไปต้มกับฟักทองค่ะ มาเตรียมต้นหอมหั่นซอยนะคะ เอาแต่ส่วนเขียวๆค่ะ ผักใส่ถ้วยไว้ค่ะ แล้วก็พริกใช้พริกจินดานะคะ หั่นซอยค่ะ เพื่อไม่ให้เขาเผ็ดมาก เรียบร้อยมาใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดก็หั่นซอยปกติค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วนี่ค่ะ แบบที่หนึ่ง ก็มาต้มก่อนค่ะ ฟักทองกับแครอท ต้มกับน้ำสะอาด ต้มเพื่อให้นิ่มค่ะ นี่สุกประมาณนี้เราตักขึ้นเลยค่ะ พักไว้ก่อนแล้วก็มาผัด อันนี้ใช้เป็นทูน่านะคะ ทูน่ากระป๋อง แล้วก็ผัดกับแครอทค่ะ แครอทหั่นเต๋า ตามด้วยพริกจินดาที่หั่นซอยไว้ค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรส คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยต้นหอมซอย ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อย เรามาผสม ทอดมันฟักทองแบบที่หนึ่งกันนะคะ บดฟักทองกับแครอทค่ะ ให้เนื้อละเอียดแบบนี้นะคะ ตามด้วยไข่ คนผสมไข่กับเนื้อฟักทองเนื้อแครอทให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยที่เราผัดไว้นะคะ ปลาทูน่าแครอทต้นหอมแล้วก็พริกซอย ปรุงรสเรียบร้อย ผสมเข้ากันดีแล้วตามด้วยแป้ง อันนี้ใช้แป้งทอดกรอบรสธรรมดานะไม่ได้ปรุงรสเพิ่มนะคะ ก็คน ผสมให้แป้งเข้ากันดีก็ได้ประมาณนี้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ มาทำอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็ใช้พริกแกงค่ะ แล้วก็พริกแกงใส่ในชาม แล้วก็ตามด้วยไข่ แล้วก็คนผสม พริกแกงกับไข่ให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงรสนะคะ อันนี้เป็นน้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรส ตีคนผสมให้ เครื่องปรุงละลายเข้ากัน ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ มะกรูดหั่นซอย หอมมากๆเลย เข้ากันดีแล้วก็ ฟักทองขูดเส้นลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้านะคะ นี่ คลุกเคล้าได้ทั่วกันดีแล้ว ตามด้วยแป้งค่ะ อันนี้ก็ใช้แป้งทอดกรอบเหมือนเดิมค่ะ เอาลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วให้เข้ากันนะคะ นี่ได้ประมาณนี้พร้อมทอดแล้วค่ะ ไปทอดกันเนี่ยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็เอาลงไปทอดปกติเลยค่ะ ตักใส่ลงไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ นี่แล้วก็พลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านเพื่อให้เขาสุกทั้งสองด้านนะคะ สุกดีสีสวยแล้วก็ พร้อมตักขึ้น อันนี้ตักเพื่อ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำอันต่อไปค่ะ ก็ชมการ ทอดมันฟักทองกันไปเพลินๆนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแบบที่1นะคะ นี่น้ำมันจากการทอดเรานำข้าวค่ะ ข้าวปกติเลยเอาลงไปทอด เพื่อที่จะทำให้น้ำมันเราสะอาดนี่ค่ะ ก็จะได้น้ำมันสะอาดแบบนี้ แล้วก็ทอดอันต่อไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นแบบฟักทองบดนะคะ อันนี้ไม่มีพริกแกงค่ะ แล้วก็ นำตักลงไปเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ชิ้นละ1ช้อนนะคะ ลงไปทอด ใส่ให้เต็มกระทะ นี่แล้วก็เขี่ยๆเขาค่ะ ไม่ให้เขาชิ้นติดกันนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ เพื่อให้อีกด้านหนึ่งสุก สีสวยเหมือนกันค่ะ นี่สุกเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็นำ อันที่เหลือลงไปทอดเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำแบบเดิมเลย นี่แล้วเราก็ทอดเรื่อยๆ ทอดจนหมดเลยค่ะ นี่แล้วก็มาทำน้ำจิ้มนะคะ อันนี้ใช้ถั่วลิสง ซื้อ ง่ายๆจากร้านเลยค่ะ เอามาตำบดอย่างนี้นะคะ ได้เรียบร้อย ถึงขั้นตอนทำน้ำจิ้ม ใช้น้ำจิ้มไก่ค่ะ เพื่อความสะดวก นี่เลยค่ะ ทอดมัน2แบบ น้ำจิ้มก็2แบบค่ะ แบบแรกแล้วก็ ใส่ถั่วที่เราตำไว้นะคะ อันที่2ก็ใช้แตงกวา นี่ค่ะ น้ำจิ้ม2แบบ แบบที่ เราใส่พริกแกง เราก็จะทานกับ น้ำจิ้มที่มีแตงกวานะคะ ส่วนที่ไม่ได้ใส่พริกแกง แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มที่ใส่ถั่วค่ะ เสร็จเรียบร้อย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ